สวัสดีค่ะคุณครู วันนี้ศน.สาวิตรีนะคะ หรือว่าศน.เจี๊ยบจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการ กำหนดปัญหาของการวิจัยในชั้นเรียนนะคะคุณครู โดยคุณครูจะเริ่มจากการวิเคราะห์ปัญหาในชั้นเรียนก่อนค่ะว่าปัญหาในชั้นเรียนที่พบอะค่ะคุณครูมีอะไรบ้าง แล้วคุณครูค่อยนำไปสู่ว่าเอ๊ะแล้วปัญหาที่เกิดขึ้น มีสาเหตุมาจากอะไร เพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้นน่ะนะคะ ก็คือการวิเคราะห์สาเหตุของปัญหานั่นเอง จากนั้นคุณครูก็จะนำมาจัดลำดับความสำคัญค่ะ ว่าปัญหาไหนเป็นปัญหาที่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องแก้ไข เพื่อช่วยเหลือหรือพัฒนาผู้เรียนนะคะ แล้วก็นำปัญหาที่จำเป็นเร่งด่วนนั้นนะคะกำหนดเป็นปัญหาของการวิจัยในชั้นเรียนนั่นเองนะคะ ในส่วนของการวิเคราะห์ปัญหาและแนวทางแก้ไขค่ะคุณครู อย่างเช่น คุณครูพบว่าปัญหานักเรียนขาดทักษะการคิดคำนวณค่ะ หรือนักเรียนไม่เข้าใจบทเรียน นักเรียนขาดความสนใจในการเรียน ขาดทักษะการคิดขั้นสูง การคิดแบบมีวิจารณญาณ ปัญหาต่างๆเหล่านี้ค่ะคุณครู แล้วสาเหตุเกิดจากอะไร อย่างเช่น เอ๊ะ หรือว่าคุณครูสอนแบบบรรยาย เป็น passive learning ไหม ไม่ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ active learning หรือว่าคุณครูขาดกิจกรรมที่หลากหลายนะคะ หรือว่า เอ๊ะ สื่อที่คุณครูใช้ขาดความน่าสนใจ ขาดความดึงดูด นักเรียนจึงให้ความสนใจในการเรียนน้อย วิเคราะห์ปัญหาสาเหตุเหล่านี้ค่ะ แล้วคุณครูเลือกว่า เอ๊ะ และเราจะ หาแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะนำไปสู่การพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ของคุณครูนั่นเอง เพื่อช่วยเหลือและพัฒนาผู้เรียนค่ะ อย่างเช่น แนวทางคุณครูบอกว่า เอ๊ะ ถ้าเราสอนแบบ Active Learning น่าจะทำให้เด็กเรียนรู้ได้ดีขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะใช้วิธีการบรรยายมากไปเสียหน่อย คุณครูแนวทางแก้ไขค่ะ คุณครูก็จะเลือกรูปแบบหรือเทคนิคกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning อะนะคะ ตามแนวคิดนี้ อย่างเช่น คุณครูอาจจะใช้ การจัดการเรียนรู้กิจกรรมเป็นฐาน Activity Based Learning หรือคุณครูมองว่าจะใช้สื่อที่มีความน่าสนใจมากขึ้น อย่างเช่น คุณครูไปศึกษาและพบว่าชุดฝึกทักษะกิจกรรม ชุดฝึกทักษะการคิดคำนวณ ชุดกิจกรรมการเรียนรู้เหล่านี้จะช่วยผู้เรียนได้ คุณครูก็สามารถเลือกแนวทางนี้ในการแก้ไขปัญหาได้ค่ะ ก็จะเป็นการพัฒนาสื่อนวัตกรรมให้มีความน่าสนใจยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้คือแนวทางของการวิเคราะห์ปัญหาในชั้นเรียนนะคะ ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร เพื่อจะนำไปสู่การแสวงหาแนวทางในการแก้ปัญหานั่นเองนะคะ หาสาเหตุให้เจอค่ะ ว่าสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรนั่นเองนะคะ แนวทางการวิเคราะห์ปัญหาในชั้นเรียนค่ะคุณครู ในกระบวนการวิเคราะห์ปัญหาในชั้นเรียน เพื่อที่จะนำไปสู่การกำหนดปัญหาการวิจัยในชั้นเรียนนะคะคุณครูจะประกอบด้วย สี่ ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ขั้นแรกค่ะ คุณครูระบุปัญหาก่อนค่ะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนมีอะไรบ้าง อย่างเช่น นักเรียนขาดทักษะการคิดคำนวณ นักเรียนอ่านไม่ออก นักเรียนเขียนไม่ได้ นักเรียนขาดความสนใจในการเรียนเป็นต้นนะคะ เอ๊ะ แล้วสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนนั้นนะคะ มาจากอะไร มาสู่ขั้นที่สองค่ะ คุณครูทำการวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่น เอ๊ะ หรือว่าการจัดการเรียนรู้ของเรานั้นยังเป็นแบบ passive learning มากเกินไป คุณครูยังขาดกิจกรรมที่หลากหลาย หรือคุณครูขาดสื่อนวัตกรรมที่น่าสนใจที่ดึงดูดให้นักเรียนสนใจในการเรียนเป็นต้นนะคะ แล้วสาเหตุพอคุณครูพบสาเหตุที่แท้จริงอะนะคะ คุณครูก็นำไปสู่การลำดับความสำคัญของปัญหาค่ะ ขั้นที่สามว่าแล้วปัญหาไหนเป็นปัญหาที่สำคัญเร่งด่วนที่ควรจะต้องแก้ไขอย่างรวดเร็วอะนะคะ ไปสู่ขั้นสุดท้ายค่ะ นำปัญหาที่สำคัญที่สุดค่ะคุณครูกำหนดเป็นปัญหาของการวิจัยในชั้นเรียนนั่นเองนะคะอ่าดังนั้นค่ะ กระบวนการวิเคราะห์ปัญหาในชั้นเรียนค่ะคุณครูมีอยู่สี่ขั้นหลักๆ ขั้นแรกค่ะ คุณครูระบุก่อนค่ะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนมีอะไรบ้าง เอ๊ะ แล้วปัญหาเหล่านี้ค่ะคุณครูมีสาเหตุมาจากอะไร นำมาสู่ขั้นที่สองค่ะ คือการวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นสาเหตุเหล่านี้ค่ะคุณครูก็จะนำไปสู่ให้คุณครูได้เลือกใช้แนวทางในการแก้ปัญหา เพื่อที่จะกำหนดเป็นปัญหาการวิจัยต่อไปนะคะ